ผมจะมาสอนโหลดเกม Farming Simulator สองพันสิบหก กันนะครับ ในโทรศัพท์ฟรีไม่เสียตังค์เกมนี้นะครับ เนี่ย Farming Simulator สิบหก หรือ สองพันสิบหก นั่นนะครับ โหลดฟรีไม่ต้องเสียตังค์ครับ ก็ดี เราก็ต้องมี Aptoide นะครับ คลิปก่อนที่ผมสอนโหลดไหมครับ ผมบอกวิธีสอนโหลดแล้วนะครับ Aptoide วันนี้เดี๋ยวกดเข้าไปเลย Aptoide มา ผมจะเขียนให้ใหม่นะครับ เขียนว่า Farming Farming Simulator นะครับ ไม่ต้องเขียนสองพันสิบหกก็ได้ครับ เขียนแค่สิบหกพอครับ เราก็กดอันนี้เลย เอฟ เอส สิบหก หรือง่ายว่า Farming Simulator เรากดดาวน์โหลดไปเลย หรือติดตั้งนั่นแหละครับ แค่นี้เราก็ได้เกม Farming Simulator ของแท้ ไม่เสียตังค์กันแล้วนะครับ โอเค แค่นี้ถ้าอยากให้ผมสอนโหลดอะไรอีกแบบฟรีๆไม่ใช้ตังค์ หรือแอปที่ใช้ตังค์แล้วบอกให้ผมสอนโหลดได้นะครับ แอปนี้ไม่ต้องใช้ตังค์เลย อ้าว สวัสดีครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ